สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย โดยเราจะเน้นมือถือราคาถูกนะครับแล้วก็โปรโมชั่นโดนใจนะครับจะมีมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันทุกเดือน รวมไปถึงมีโปรลดราคาพิเศษมาให้ดูกันด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ท่านอยากจะดูโปรมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็จะมาดูการลดราคาล่าสุดนะครับของมือถือในแบรนด์ Samsung นะครับเป็นรุ่น Galaxy A22 หรือว่า A22 นะครับวันนี้ก็จะนำราคาทั้งหมดมาให้ดูกันนะครับทั้งรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G นะครับช่วงนี้เขาก็มีการจัดโปรลดราคาในช่วงสิ้นเดือนพอดีเลยนะครับก็เลยถือโอกาสนำมาแบ่งปันนะครับให้กับท่านที่สนใจ หรือว่ากำลังอยากจะซื้อมือถือรุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 นะครับซึ่งเครื่องที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเครื่องที่ผมสั่งซื้อมา แล้วก็ได้ทำการแกะกล่องรีวิวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดที่อยากจะดูรีวิวแกะกล่องแบบละเอียดนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเราเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับโดยที่ผมจะแบ่งเป็น 2 แบบก็คือรุ่นที่รองรับ 5G นะครับแล้วก็รุ่นที่รองรับ 4G วันนี้มีมาหลายร้านเลยนะครับให้ได้ดูกัน เริ่มต้นดูกันที่ทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับหรือว่าร้านจาก Lazada ซึ่งร้านแรกก็จัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official เลยนะครับมาขายผ่านทาง Lazada ก็จะเป็นร้าน LazMall นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 รุ่นนี้เป็นรุ่น 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB ช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปร Payday นะครับลดราคาทุกสิ้นเดือนนะครับจนถึงต้นเดือน ซึ่งเดือนนี้ก็จะลดถึงวันที่ 2 ตุลาคมนี้นะครับจากราคาปกติ 8,299 บาทนะครับลดเหลือ 7,999 บาทสำหรับ A22 รุ่น 5G นะครับในส่วนของการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าถ้าท่านมีบัตรเครดิตนะครับผ่อนได้สูงสุด 6 เดือน จ่ายเดือนละประมาณ 1,333 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับในส่วนของสินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีเต็มนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้ Galaxy A22 5G นะครับ 7,999 บาท ก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับไปดูกันต่อที่ร้านที่ 2 ก็ยังเป็นรุ่น 5G นะครับสำหรับ Galaxy A22 รุ่นนี้ RAM 8 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์แท้นะครับมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี จากราคาปกติ 8,299 บาท ลดเหลือ 4,590 บาทนะครับก็จะถูกกว่าร้านเมื่อกี้ วิธีการจ่ายเงินนะครับเราก็เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะครับภายใน 7 วันมีประกันให้ 1 ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิป ปิดท้ายกันที่รุ่น 4G นะครับ Samsung Galaxy A22 รุ่นนี้ให้แรมมา 6 แล้วก็รอม 128 GB นะครับจัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official จากราคาปกติ 6,999 บาทนะครับลดราคาเหลือ 6,169 บาท ราคานี้ถึงวันที่ 2 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็รีบสั่งซื้อก่อนวันที่ 2 นะครับ ถึงจะได้ราคานี้ ในส่วนของการชำระเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าถ้าอยากจะผ่อนได้ 6 เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ 1,028 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 5G หรือว่ารุ่น 4G นะครับ จากทาง Lazada ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดไปดูรีวิวการสั่งซื้อกันก่อนได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปเป็นลิงก์ของ Lazada ถ้าเราชอบหรือว่าเราสนใจนะครับ ค่อยทำการสั่งซื้อ ไปดูกันต่อที่ทางด้าน Shopee กันบ้างนะครับ ร้านแรก Samsung Galaxy A22 รุ่น 5G นะครับ แรม 8 ROM 128 กิก ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์แท้นะครับ มีประกันศูนย์จาก Samsung ให้ 1 ปี จากราคาปกติ 8,299 บาทนะครับ ลดเหลือ 7,390 บาท ซึ่งก็ต้องบอกว่าลดให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในส่วนของการชำระเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าถ้าจะผ่อนสามารถผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ 739 บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย 0% นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ยังฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมีให้เลือก 2 สีนะครับ สี grey แล้วก็สี violet หรือว่าสีม่วงนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ที่ลิงก์ของ Shopee ปิดท้ายกันที่รุ่น 4G นะครับจาก Shopee เหมือนกัน ถ้าท่านใส่โค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ รับคืนถึง 10 coin เลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 4G รุ่น RAM 6 ROM 128 GB เครื่องประกันศูนย์นะครับ จากราคาปกติ 7,499 บาท ลดเหลือ 6,135 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะเหลือเฉพาะสีดำเท่านั้นสำหรับร้านนี้ ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมีลิงก์อื่นไว้ให้นะครับ เผื่อว่าท่านอยากจะซื้อสีอื่นนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ที่ลิงก์ของ Shopee ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูต่อกันที่ทางด้าน JD Central กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นแอปเหมือนกัน เราสามารถไปโหลดมาแล้วก็สั่งซื้อได้นะครับสำหรับร้านแรกนะครับ Samsung Galaxy A22 รุ่น 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องประกันศูนย์ไทย 1 ปีนะครับ จากราคาปกติ 8,299 บาท ลดเหลือ 7,790 บาทนะครับ แล้วก็จะมีคูปองส่วนลดให้ด้วย ถ้าเราใช้คูปองนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ 1,199 บาท ก็ต้องบอกเลยว่าถูกเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ ในส่วนของการชำระเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ตัวเครื่องมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี เราจะไปปิดท้ายกันที่รุ่น 4G นะครับสำหรับ Galaxy A22 RAM 6 ROM 128 GB มีประกันศูนย์ให้ 1 ปีนะครับ จากราคาปกติ 6,999 บาท ลดเหลือ 5,990 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถผ่อน 0% ได้สูงสุด 6 เดือน จ่ายเดือนละ 998 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสำหรับ Samsung Galaxy A22 ทั้งรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G นะครับจาก JD Central สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ JD Central ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 ทั้งรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G นะครับที่ผมได้เลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดมีโปรดีที่สุดนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ท่านชอบของร้านไหนง่ายๆนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee รวมไปถึง JD Central ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือก็มีโปรที่น่าสนใจมาให้ได้ดูกันเหมือนเดิม เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย dtac สำหรับแบบแรกก็จะเป็นรุ่นรองรับ 5G นะครับ Galaxy A22 RAM 8 ROM 128 GB มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล แล้วก็ใส่ได้เฉพาะซิม dtac เท่านั้นนะครับในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนั้น ซื้อได้ในราคา 1,790 บาทนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน 3 แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 1,790 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 นะครับถัดมาก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 899 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 2,790 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 4,790 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา 3,790 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 นะครับซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับเราจะต้องใช้จนครบสัญญานะครับถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ ไปดูกันต่อที่รุ่น 4G กันบ้างนะครับ Galaxy A22 RAM 6 ROM 128 GB รุ่นนี้เครื่องก็จะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนเหมือนกันนะครับแล้วก็รองรับเฉพาะซิม dtac เท่านั้น มีให้เลือก 3 สีนะครับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ในราคา 2,490 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน 3 แบบ เริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 2,490 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 3,490 บาท ถัดมาตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา 2,990 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 3,990 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 499 บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา 1,490 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 4,490 บาทนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อทั้งรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G นะครับสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ไปดูกันต่อที่ค่ายที่ 2 นะครับสำหรับค่าย True Move H Galaxy A22 มีเฉพาะรุ่น 4G นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 1,249 บาทสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี มาดูรายละเอียดของโปรเน็ตกันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกเป็นการย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ในราคา 4,299 บาทนะครับถัดมาก็จะเป็นลูกค้าใหม่ซื้อได้ในราคา 1,249 บาท โปรนี้จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับส่วนคนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับก็ซื้อได้ในราคา 4,299 บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ Samsung Galaxy A22 รุ่น 5G RAM 8 ROM 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 8,299 บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร มีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบนะครับแบบแรกลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา 1,289 บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ถัดมาก็จะเป็นโปร AIS Hot Deal นะครับลูกค้าปัจจุบันรายเดือนของเขาซื้อได้ในราคา 1,289 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร AIS Best Buy นะครับลูกค้าปัจจุบันที่ใช้งานมามากกว่า 12 เดือนนะครับซื้อ Galaxy A22 รุ่น 5G ได้ที่ราคา 2,789 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับส่วนลูกค้าทั่วไปก็ซื้อได้ในราคา 8,299 บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ AIS Shop นะครับทุกสาขา โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Samsung Galaxy A22 ทั้งรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G นะครับที่ผมได้สรุปโปรโมชั่นทั้งหมดมาให้ได้ดูกัน ท่านชอบแบบไหนก็สามารถซื้อได้นะครับถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ